สวัสดีครับพบกันที่ช่อง sportsnewTDED กันเช่นเคยแหล่งรวมข่าวสารลูกหนังฟุตบอลที่คุณรักไว้ที่นี่ วันนี้ขอเสนอข่าวสื่อดังปูลีรอย ซาเน่เมินซบลิเวอร์พูลงานนี้หงแดงลิเวอร์พูลคงต้องหันไปทางเลือกอื่นเสียแล้วเพราะล่าสุดมีข่าวลีรอย ซาเน่ปีกจอมพลิ้วทีมชาติเยอรมนี ซอแววที่จะไม่ย้ายออกจากบาเยิร์น มิวนิกช่วงซัมเมอร์นี้หลังโชว์ฟอร์มได้อย่างสุดแจ่มในฤดูกาลปัจจุบันลีรอย ซาเน่ปีกคนสำคัญของบาเยิร์น มิวนิกยอดสโมสรลูกหนังในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันตัดสินใจที่จะเซ็นสัญญาฉบับใหม่กับต้นสังกัดและไม่ย้ายไปไหนหลังจบฤดูกาลนี้ตามรายงานจากสปอร์ตสื่อกีฬาชั้นนำของสเปนเมื่อวันจันทร์ที่ 5 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาด้วยการที่ปัจจุบันซาเน่เหลือสัญญาค้าแข้งในถิ่นอาริอานอารีนาแค่ถึงช่วงซัมเมอร์ปี 2025 ทำให้เจ้าตัวมีข่าวได้รับความสนใจจากหลายสโมสรชั้นนำซึ่งก็รวมถึงลิเวอร์พูลเชลซีและบาร์เซโลนาโดยเฉพาะอย่างยิ่งหงแดงที่อยากได้ซาเน่มาเป็นตัวตายตัวแทนของโมฮัมเหม็ดซาร่าอย่างไรก็ตามล่าสุดสปอร์ตระบุว่าสตาร์ทีมชาติเยอรมนีวัย 28 ปีพร้อมที่จะปฏิเสธทุกข้อเสนอเพื่อที่ได้เซ็นสัญญาฉบับใหม่กับเสือใต้ซึ่งฤดูกาลนี้ซาเน่โชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นและถือเป็นหนึ่งในแข้งแกนหลักบาเยิร์นโดยกดไปแล้ว 9 ประตูกับ 12 แอสซิสต์จากการลงเล่นรวมทุกรายการ 29 นัดเอาละครับชอบกดไลค์แชร์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ช่อง sportsnewTDED ของเราด้วยสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ